เคสโซนนี้จะเป็นเคสของ Oppo เอ่อ Lava Vivo แล้วก็ Zenfone นะครับ เคสของเรามีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มีหลายแบบนะครับผม นี่เป็นของ Lava แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกซื้อใน แอป casetewada โหลดได้ทั้งใน Play Store แล้วก็ iOS นะครับ และสามารถสั่งซื้อทางเว็บก็ได้นะครับ โอนเงินวันนี้ส่งของพรุ่งนี้นะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ จะมี EarPods นะฮะ สายชาร์จ หูฟังครับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ สายชาร์จหูฟังของ Remax คุณอุปกรณ์ของยี่ห้อ Remax เนี่ยเรา แนะนำเลยเพราะเป็นสินค้าที่ ได้มาตรฐานแล้วก็มีคุณภาพมากๆนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนฟิล์ม ด้านฟิล์มใสของโฟกัสนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัย โฟกัส ฟิล์มกระจกเต็มจอ ฟิล์มกระจกสีนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยโฟกัส แล้วก็ ฟิล์มกระจกนิรภัยธรรมดารุ่นอื่นๆนะครับของเราใช้ของ เจ ดี โอ นะครับ งานเนื้อฟิล์มคุณภาพดีนะครับ นี่เป็นห้องทำงานของพนักงานนะครับ
อ๋อหกสิบห้า
ตอนนี้พนักงานกำลังจัดสินค้า
มันกระแทกเหรอไม่ใช่กระสุน
เพื่อจะส่งในวันนี้อยู่นะครับ โอนเงินวันนี้ส่งของพรุ่งนี้นะครับ อันนี้เป็นสินค้าที่ลูกค้าโอนเงินมาเมื่อวานนะครับ ถ้าเยอะๆอย่างนี้จะเป็นของห้างนะครับ ที่สั่ง ส่งไปขายในห้างอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นลูกค้าที่สั่งในเว็บในแอปก็จะเป็นนี่ครับส่งไปรษณีย์นะครับ ตอนนี้พนักงานกำลังเร่งแพ็คอยู่นะครับ อีกสักพักไปรษณีย์จะมารับที่ร้านนะครับ โซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนของเคสของเอ่อ iPhone แล้วก็ Samsung นะครับ Samsung ทุกรุ่นนะครับ ตอนนี้ก็มีลูกค้ากำลังเดินหยิบของอยู่ ร้านเราไม่เปิดขายหน้าร้านนะครับ ขายให้เฉพาะลูกค้ารายใหญ่ที่หยิบ เป็นร้านหรือว่าเป็นในห้างเท่านั้นนะครับ สินค้า ราคาถูกนะครับ ราคาส่งตั้งแต่ชิ้นแรกเลยนะครับ ก็จะมีสินค้ามาอัปเดตใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ เจ เจ็ด เจ เจ็ด สองพันสิบหก ตอนนี้ก็เยอะแล้วนะครับ นี่เป็นสินค้า เจ เจ็ด เจ เจ็ด กับ เจ สอง เนี่ยเป็นสินค้ายอดนิยมครับ สินค้าตัวนี้จะเยอะมาก มีซิลิโคนการ์ตูนนะครับ เคสประกบนะครับ โจมีแคทนะครับ